คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ที่บุรีรัมย์กันหน่อยค่ะ ในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีคนเป็นห่วงนะคะ
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 59 ปีเป็นชาวบุรีรัมย์ซึ่งเขาบอกว่าเหมือนกับมีลักษณะของการคลั่งลัทธินะคะคือกินเจไม่ยอมกินเนื้อสัตว์เลยแล้วก็บังคับให้สามีที่ป่วยเป็นวัณโรคเนี่ยกินแบบเดียวกันด้วยจนสุดท้ายเนี่ยสามีก็ขาดอาหารจนเสียชีวิตค่ะวันนี้นะคะผู้นำชุมชนก็เลยพาผู้สื่อข่าวนะคะลงไปในพื้นที่ค่ะที่บ้านไทยสามัคคีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะบ้านของนางบุญเรียนค่ะนี่คือสภาพบ้านนะคะก็คือเป็นกระท่อมบุงด้วยหญ้าคาบ้านไม่มีผนังค่ะก็ใช้พลาสติกสีดำเนี่ยกั้นเอาไว้นะคะตามจุดต่างๆนะคะไม่มีห้องนอนไม่มีห้องน้ำ พี่สาวของนางบุญเรียนเนี่ยนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าน้องสาวหลงเชื่อสถานธรรมแห่งหนึ่งที่อำเภอลำปลายมาศแล้วก็ทำให้ไม่สนใจดูแลบ้านจะปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเลยค่ะนะคะปฏิญาณตนกินเจตลอดชีวิตและบังคับสามีให้กินเจทั้งที่สามีป่วยเป็นวัณโรคจนสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อ4 ปีก่อน ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะก็บอกว่านางบุญเรียนมีอาชีพรับจ้างค่ะมีลูก2 คนทำงานต่างจังหวัดลูกเนี่ยส่งเงินมาให้เดือนละ 3,000 ก็จะเอาไปบริจาคสถานปฏิบัติธรรมหมด นี่คือที่ชาวบ้านเขาสังเกตกันแล้วก็ห่วงใยอยู่นะคะ
ครับ
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองหงส์นะคะก็ให้ข้อมูลบอกว่าสามีนางบุญเรียนเนี่ยป่วยเป็นวัณโรคก็แนะนำไปว่าให้กินอาหารให้ครบ5 หมู่แต่ก็ปฏิเสธค่ะจะกินเจอย่างเดียวจนสุดท้ายขาดสารอาหารรุนแรงและนำไปสู่การเสียชีวิตค่ะ นางบุญเรียนค่ะได้ชี้แจงนะคะโดยบอกว่าตั้งแต่ปี 52 เนี่ยนะคะก็เป็นลูกศิษย์แล้วสมัครใจถือศีล5และกินเจ แล้วเธอก็ยืนยันบอกว่าสถานธรรมนั้นสอนให้เป็นคนดีไม่ได้สร้างภาพลักษณ์หลอกลวงนะคะเสียใจที่พี่สาวเนี่ยพูดแบบนี้เรื่องบังคับสามีให้กินเจไม่เป็นความจริงทั้งที่ช่วยเหลือพี่สาวมาตลอดแต่พี่สาวก็ยังพูดแบบนี้นะคะสามีเนี่ยที่เสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวหลายโรคไม่ได้เป็นเพราะว่ากินเจนะคะส่วนเรื่องเอาเงินไปบริจาคก็ยอมรับว่าเอาเงินไปบริจาคสถานธรรมจริงแต่ทำตามกำลังศรัทธาแล้วเธอก็บอกว่าโอ้ถึงแม้ว่าใครจะไม่เข้าใจสังคมจะโจมตีแต่ก็จะนับถือแบบนี้ต่อค่ะ
เรื่องไม่จริงพี่สาวน่ะใส่ร้ายป้ายสีน้องตลอด น้องน่ะสงสารพี่มาตลอด มีข้าวมีน้ำก็ขนให้พี่สาวกินไม่คิดว่าพี่จะพูดอย่างนี้สักนิดเลย
ก็คือ เราไม่ได้บังคับสามีใช่ไหม
ไม่จะบังคับทำไมถือว่าเรามีลากบุญ
อืม
ลากบุญใครลากบุญมันถ้ามันบังคับกันได้แม้แต่ลูกเต้าก็บังคับได้นะสิ
อืมแล้วว่าเอาเงินไปทำที่ว่าเอาไปทำนั่นเขาน่ะมันจริงไหม้
โอ ยคนอิจฉาริษยาเขาจะพูดใส่ร้ายยังไงก็ได้ถ้าจะมาสไตคนคนเดียวน่ะ เชิญเลยผู้น้อยไม่กลัวหรอก เพราะว่าเราทำหน้าที่ไปทางที่ดีไม่ได้ชวนคนไปเล่นการพนันไม่ใช่ไม่ได้ขายยาบ้งยาบ้าอันนั้นไม่รู้เรื่องเลยไม่เอาเลยแบบนั้นอ่ะใช่ไหม
คืออยากให้เข้าใจใช่ไหม
อืม
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสำรวจนะคะที่สถานธรรมซึ่งก็ปรากฏว่ามีอยู่2สาขาค่ะอยู่ที่อำเภอหนองหงกับอำเภอลำปลายมาศลำปลายมาศเนี่ยเป็นสาขาแม่นะคะเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างใหญ่รองรับสมาชิกได้ระดับหนึ่งข้างในเนี่ยมีเครื่องรางตั้งไว้เป็นจุดๆค่ะแล้วก็มีป้ายแจ้งรายชื่อผู้บริจาคแต่ว่าเจ้าของพื้นที่ก็ยังไม่พร้อมให้ข้อมูลนะคะไปถามกำนันค่ะกำนันตำบลลำปลายมาศก็บอกว่าที่นี่จะจัดกิจกรรมเดือนละ2ครั้งแล้วจัดกิจกรรมทีนึงเนี่ยคนมาเยอะเลยค่ะรถแน่นนะคะเต็มถนนในหมู่บ้าน
อยู่ประมาณ10 กว่า
ส่วนมากจะเป็นคนต่างถิ่น
ปีขึ้นนะ
นะคะที่ผ่านมาก็มีการเคยเชิญเขาไปนั่งฟังเรื่องการกินเจแล้วก็
จะเป็นช่วงๆ
ประกาศให้ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายให้ด้วยแต่ว่าตนเองไม่ได้สนใจค่ะ
นะครับ จะเป็นช่วงๆแต่ว่าเวลามาทำนี่บุญเยอะคนเยอะมาก
ครับ
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าใครเป็นเจ้าของนะครับรู้แต่เขามาติดต่อผมเรื่อยว่าให้เข้าไปนั่งฟัง เขาอธิบายไปนั่งฟัง นโยบายอะไรของเขานะ
เกี่ยว
ครับเกี่ยวกับการนี่แหละครับกินเจกินอะไรเงี้ยกิน ครับพวกเนี้ยก็เป็นผู้หญิงนะครับที่ว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของหรือเปล่าแต่เป็นคนดูแล ครับ
คือเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม
ไม่ใช่นะคนไทยนี่นะ
คนไทย
ครับแล้วก็จะมีคนทำความสะอาด พวกนี้ครับไม่รู้เขามีวิธีของเขานะหลอกให้คนอยู่หรือไม่หลอกอาจจะเต็มใจไปก็ได้ครับ
คือลูกศิษย์ลูกหา
ก็ ครับคงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับว่าถ้าใครเข้าไปแล้วต้องติด